ในขณะที่วันนี้คุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ พูดถึงว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้มอบหมายให้ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลติดตามสถานการณ์ที่สหรัฐอเมริกาปิดธนาคารไปสามแห่งนะครับพร้อมกับประเมินผลว่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจไทยหรือไม่เพียงใด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการรายงานนายกรัฐมนตรีทราบว่าไม่มีธนาคารหรือสถาบันการเงินของไทยมีลักษณะลงทุนหรือธุรกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับธนาคารที่มีปัญหา นะครับพร้อมกับประเมินว่าผลกระทบเศรษฐกิจการเงินในสหรัฐน่าจะอยู่ในวงที่จำกัด ผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็มีการทำธุรกรรมที่มีความเฉพาะไม่ได้มีการ บริการแบบวงกว้างกว้างขวางเช่นธนาคารพาณิชย์ทั่วไปและทางการสหรัฐก็ได้เข้าดำเนินการเพื่อดูแลปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทางด้านฐานะของสถาบันการเงินของไทยทั้งระบบนะครับมีความแข็งแกร่งนะครับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยมีการกำกับ ด้วยมาตรการที่เข้มงวดซึ่งมาตรการกำกับระบบสถาบันการเงินของไทยมีการปรับปรุงให้ดูแลความเสี่ยงอย่างด้าน อย่างรัดกุมรอบด้าน มาตั้งแต่วิกฤต สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับทำให้ใน <coughs> ในรอบ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาแม้วิกฤตการเงินเกิดขึ้นในโลกหลายครั้ง นะครับรวมถึงวิกฤตโควิดแต่สถาบันการเงินของไทยทั้งธนาคารพาณิชย์ธนาคารของรัฐยังสามารถสนับสนุนเศรษฐกิจของไทยได้ด้วยดีนะครับแล้วก็มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับระบุว่าณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธนาคารพาณิชย์ของไทย ทั้งระบบมีเครื่องชี้ฐานะทางการเงินในระดับสูงโดยมีเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะครับร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ สภาพคล่องสูงถึงร้อยละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสาม มีหนี้ด้อยคุณภาพหรือ เอ็น พี แอล ในระดับต่ำที่ร้อยละ สองจุดเจ็ดสาม ขณะที่เงินสำรองต่อหนี้ด้อยคุณภาพนะครับสูงถึงร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า การให้สินเชื่อและรับเงินฝากในภาพรวมมีการกระจายตัวไม่กระจุกตัวในกลุ่มลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งประเทศไทยยังมีระบบการดูแลผู้ฝากเงินที่เข้มแข็งด้วยสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับที่ปัจจุบันกองทุนคุ้มครองเงินฝากมีจำนวนถึง หนึ่งจุดสามสี่ แสนล้านบาท คุ้มครองเงินฝาก หนึ่ง ล้านบาทต่อรายซึ่งกองทุนณปัจจุบันสามารถครอบคลุมผู้ฝากร้อยละ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผู้ฝากส่วนใหญ่ของประเทศ แปลว่า สถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือสคฝเนี่ยนะครับที่จะตั้งขึ้นเดิมทีเนี่ยเราเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ยนะครับฝากร้อยล้านถ้าเกิดธนาคารนั้นล้มรัฐต้องจ่ายเงินให้เราร้อยล้านเลย นะครับแต่ว่าอยู่มาอยู่มานี่ก็มีการปรับลดลงมาเรื่อยๆนะครับสถาบันการเงินก็ต้องเข้มแข็งนะต้องทำให้เขาเข้มแข็งก็ต้องมีความรับผิดชอบทั้งทั้งธนาคารแล้วก็ประชาชนก็จะได้มีความเชื่อมั่นก็ปรับลดการคุ้มครองเงินฝากมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็คือว่าคุ้มครองเงินฝากหนึ่งล้านบาทต่อราย ต่อบัญชีนะต่อรายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝากสิบล้านเขารับประกันให้หนึ่งล้าน ทีนี้ถามว่าอ้าวทำไมรับประกันทั้งสิบล้านแล้วถ้ามันเกิดความเสียหายอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่า สถาบันคุ้มครองเงินฝากเราก็ก็หยุดอยู่ที่ความเชื่อมั่นนะเนาะเราเรามีความเชื่อมั่นในสถาบันการเงินนั้นเราก็เลยเอาเงินไปฝากเราไม่เชื่อมั่นเราก็ไม่ฝากเราเชื่อมั่นสถาบันการเงินไหนก็ ไปฝากไว้กับสถาบันการเงินนั้นแล้วหนึ่งล้านบาทเนี่ย ถ้าเอาบัญชีทุกบัญชีที่มีการฝากเงินอยู่ในสถาบันการเงินหรือธนาคารเนี่ย ก็แน่นอนนะครับคน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีเงิน มีเงินไม่เกินล้านครับ เพราะฉะนั้นคนร้อยคนเนี่ยนะเก้าสิบแปดคนเนี่ยมีเงินไม่เกินล้านส่วนอีกสองคนเนี่ยเป็นเศรษฐีมีเงินเกินล้านซึ่งตรงนี้ถ้าเขาจะกระทบเขาก็จะกระทบจากการที่จะได้รับการคุ้มครองแค่เพียงล้านเดียว เขาฝากพันล้านก็คุ้มครองแค่ล้านหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่ามันกระทบแค่คนแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีเงินไม่ถึงล้าน พอไม่ถึงล้านปั๊บเนี่ยเขาเสียหายหนึ่งล้านเขาก็ได้หนึ่งล้านเสียหายเก้าแสนก็ได้รับการคุ้มครองเต็มๆอันนี้ ส่วนใหญ่รายย่อยไม่เป็นปัญหาครับคุณผู้ชมครับ